เฮ้ย ตื่นเช้ามากก็คิดยากโลด จักสิเฮ็ดหยังให้ลูกกินแต่ละมื้อแต่ละเว็น เด็กน้อยสองคนนี่ก็กินข้าวยากยาก กว่าจะหาเมนูที่ถูกใจเพิ่นได้ แต่ว่าเมื่อกี้ แม่ก็เลยไปหา วัตถุดิบอยู่ในตู้ก็เลยไปเจอ นี่เลยจ้า เส้นสปาเกตตี้ มื้อนี้แม่ผักกาดก็เลยสิเฮ็ดสปาเกตตี้ให้น้องม่อนกับน้องบอลกินเนาะพอดีไปเห็นอยู่ในตู้เย็นก็จะมีพวกวัตถุดิบหยังพร้อมหมดแล้ว มีทั้งหมูสับ มีมะเขือเทศ มีเอ่อหอมหัวใหญ่อะไรพวกนี้ก็คือครบวัตถุดิบหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวไป เบิ่งวิธีการแม่ผักกาดเฮ็ดสปาเกตตี้สูตรของแม่ผักกาดเองนะคะ ว่าจะถูกใจเด็กๆมากแค่ไหนไปดูกันเลย อ่าน้ำมันหอยใส่ลงไปเลย ต่อไป จะเติมน้ำไปทีละนิดทีละนิด ทีละนิดทีละนิด อ่ะมาพร้อมที่จะกินกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
หอมไหมน้องบอลหอมไหม
หอม
หอมไหมครับหอมไหมครับพี่มันพี่มัน
อ้าว นี่ก็คือเส้นครับของผม
ของโปรด ของโปรด
ของพี่กับน้องเลยครับทุกคน
หน้าตาบ้านๆหน้าตาแล้วเล่าก็มากินสปาเกตตีเนาะลูกเนาะ
ครับ ตรงนี้มัน
พี่ม่อนเอาเยอะไหมครับเอาเยอะไหมครับ
เอา แค่นี้พอครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้พี่ม่อนจะอดใจไม่ไหวละ
ของของน้องเอา
กินหลายๆเด้อลูกเด้อ
ครับ
ของน้องเอาอันนี้น้อยๆเส้นเส้น
ในการคนให้พี่หน่อยอ่ะ
ครับ
เอาอันนี้
อาราดให้เยอะ
โอเค
เออเออของน้องเอาอันนี้เออเยอะนิดนึง
ๆมาแม่คนให้ครับ เหรอครับ
แล้วทีนี้ก็เอาเส้น
เอาหมูเยอะไหมเอาหมูเยอะไหมครับ
เอาเยอะ เยอะมาก
นี่
อะไร
โอเคโอเค
เอากินน้ำก่อน
เอาเอาเอา
นะครับ
ไม่เอาให้ไม่เอาให้
วันนี้จะทำลงแข่งกิน
นี่หน้าตาสปาเกตตี้ของเรานะครับนี่ครับนี่ครับอู้น่ากินน่ากินน่าก
อดใจไม่ไหว อดิใจไม่ไหว
น
อันนี้คือน้ำของเราที่เราจะกินนะเป็นนมผสมน้ำแดง
แล้ว
เหรอครับ
นี่ครับทุกคนผม
มันไม่ชอบกินนมจืด
ผมลงมือกินก่อนเลยนะครับ
มาของน้องแม่ตักให้ทีนี้มาครับมา
กินก่อนเลยนะเนี่ยพี่กินก่อนเลยมะ
ถือช้อนไว้ก่อนถือช้อนไว้ก่อนครับกินเลยลูกกินเลยกินเลยครับ
อืม โอ้ย
เส้นเยอะๆนี่
ว้า นี่ของน้องบอลนะครับใส่น้ำเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะไม่เยอะ
เอาหมูเยอะๆเหรอ
โอ้ย
อ่านี่เอาช้อนหนึ่งเนาะช้อนหนึ่งพอไหม
ช้อนหนึ่งก็
ปกติน้องบอลจะไม่ชอบกินซอสกินน้ำปลานะคะแต่มีสปาเกตตี้ของคุณแม่ที่น้องบอลชอบใช่ไหมลูก
อืม
ใช่ครับ
อ่ะมาแม่คนให้เนาะ อ่ะกินให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับว่ามันอร่อยแซ่บแค่ไหนนะครับ
โอ้โหน่ากินมาก
ครับทุกคน
พี่หม่อนมักกินฝีมือแม่สปาเกตตี้นี่ต้องเป็นแม่ทำเท่านั้น
อืม
มักหลายฝีมือแม่เฮ็ด แม่ก็สิเฮ็ด รสชาติแบบบ่ได้ฝรั่งมากมาย เล่าวๆเฮานี่ล่ะเนาะสปาเกตตี้เล่าวๆเฮานี่ล่ะ
มี มีคนมากวน
แม่ก็เส้นเหลือแม่ก็สิเอาไปกินกับตำบักหุ่ง <laughs> เพราะว่าแม่มักตำบักหุ่ง เป็นไง รีวิวรสชาติหน่อยครับมีความยังไงบ้างละมุนลิ้นอะไรยังไงบอกมาสิ
ละมุนลิ้นครับทุกคน
อืมมีใครมาหาผมด้วยครับเนี่ย
อุ้ย น้องบู
รสชาติ
ว้าวพี่มันคือกินเป็นตาแสบแท้ แสบปะลูก แสบปะลูก
ครับ
เอากินเอาคุณจะ กุมขมับทำไมครับมันแสบตรงไหนเนี่ย
ดูดีๆนะครับนี่
อ่าดูดีๆครับ ว้าวคือเป็นตาแสบแท้
อืม
ขอชิมได้ไหม ขอชิมหน่อยได้ไหม อือหือ ใครทำครับเนี่ย ทำไมอร่อยอย่างนี้ครับ
ฝีมือคุณแม่ผมเองครับ
ก็ทำ
อืมใส่น้ำอีกไหมลูกใส่หมูอีกไหมเอาไหมเอาหมูเพิ่มไหมลูก โอเคอ่ะกินน้องบอลชอบกินเส้น ว้าวพี่ม่อนนี่กินทุกอย่าง กินหลายเพิ่นนี่
กินตำหมกงูก็กิ้น
โอ เสียงกินอย่างแต่คุณผู้ชมว่าบ่แสบนะลูก กินแบบมีมารยาทนะครับเวลาเรากินนะครับอย่ากินมุมมามเข้าใจไหมลูก นะครับ
นี่ดู เออเอ้ย
อ้าว
เข้าตา
แสบตาเลย
แสบไหมลูก
แสบเลย
น้ำตาออกเดี๋ยวมันก็หาย หายยัง
หายแล้ว
โอเคอ่ะกินต่อไป
ไม่รู้
เอากินกิน
หายไปไหน
ว้าว
อืม
มากินด้วยกันนะครับมากินด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
ทำกินเองที่บ้านก็ได้นะครับทุกคน
ทำไม่นานต้มเส้นสปาเกตตี้ก็
คลิปเลย
ประมาณสิบห้านาทีเนาะ สิบห้านาที แล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำมันนิดนึงเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะใส่น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนชาเอาน้ำมันเป็นน้ำมัน ถั่วเหลืองน้ำมันพืชเรานี่แหละเหยาะลงไปนะคะ
คลิปเลย
หรือเราจะทำคือต้มเส้นไว้ระหว่างที่รอเส้นก็ทำน้ำไปด้วย เสร็จพร้อมกันพอดีลูกได้กินเป็นอาหารง่ายๆทำให้ลูกรักกินที่บ้านนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวคุณแม่จะไปหาตำบักฮุงมากินกับเส้นสปาเกตตีดีกว่า
ครับกดไลค์
จะกินกี่จานครับกินกี่จาน
สองสามจานครับ
โอ้น้องบอลจะกินกี่จาน
อืมจาน
สี่จานเลยเหรอโอเค
โอเคห้าจานแล้วกัน
งั้นเราโอเคงั้นเราไปกินกันต่อเลยค่ะบ๊ายบาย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 น้องบอลอ้าว
ถ้าใครอยากให้
มัวแต่กินไหมบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย